ครับวันนี้ก็มาสตูดิโอเซียนฟ่างเนาะเซียนฟ่าง ชุมพวงไทยบ้าน เซียนฟ่างเลยสอน ตำมะยม ผมก็จะตำมะยมแจกกินเนาะ ครับอิงก็ใส่เครื่องใส่มะยมเข้าไปเลยครับ การทำกับข้าวทำอะไรทำอะไรมันก็เหมือนศิลปะครับเซียนฟ่างสอนผม ดูครับดูจากเสือปุ๋ยครับสีเดียวกันโป๊กซอเสื้อเดียวกัน ผมโอ้เมืองยางครับ ไม่ใช่โอ้มาริโอเมาเลอร์อันนี้มาริโอเมาแล้วอ้วก เอามันเจ้าของกันเดี๋ยวปะ ดูดูน้ำมะยม แตกจะจะเลยเพื่อนเนี่ยอย่ารอเลียนแบบนะครับเด็กหน่อยต่ำอายุกว่าสามขวบห้ามทำตามเนี่ย ประมาณนี้ผมก็จะเริ่มขั้นตอนการปรุงตามที่เซียนป่างสอนผมมานะ โอ้ย ตกไทยเฉยอิงกับที่ออกโคราชจังหน่อย ภาษาโคราชวันละคำ นี่อะไร น้ำประจอม
น้ำปลา
น้ำปลา โคราชมันต้องรอเรือนะครับน้ำปลา
คลุกน้ำปลาก่อนนะครับ ตามด้วยพริกผงบานเองตามเอง
ถ่าย ชอบเพชรคักไหม แต่ คนทำไม่ชอบเพชรคักอะไร ส่วนมากไม่ใช่การตำหรอกมันเป็นการ คุรีคุรีใส่กันนะภาษาอีสานเขาบอกคุรีคุรีจะอะไรจะกระเปียว่าอะไรฟังไม่ค่อยเข้าใจ พูดซ้ำมาเจ็บพกลิ้นยังไงไม่รู้
ถ้าโคราชโคราชบ้านเองก็คือคนให้มันเข้ากันคลุกให้มันเข้ากันนะครับ มันเป็นยังไงครับมาริโอ
ยังยังยัง
ยังไม่ได้เนี่ย
ยังไม่หยุดถ่าย ยังครับยัง ยังไม่ช่วยกันชิมอีก สำหรับผมนี่ ขาดหวานนะครับความรักมันไม่มี อ่ะ
ยัดโด